ผมชื่อนายนิรุตโพแก้วครับ ทำนากับค้าขายครับทำอยู่60ไร่ครับ
ศึกษาข้อมูลจากไหนพี่
ทางอินเทอร์เน็ต
ทำไมถึงเลือกซื้อโดรน T40 เลยอะพี่
ตัวใหญ่ทำงานเร็วมีประสิทธิภาพครับมีครับแต่ว่าเรามาเปรียบเทียบแล้วมันก็คุ้มครับ ของเพื่อนก็มี DJI เหมือนกันจะเป็นตัว T30 แต่เรามองเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆก็เลยเอา T40
ที่ซื้อไปใช้เกิดปัญหาอะไรบ้างครับพี่
ก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ช่างเขาก็มาดูแลให้
คำแนะนำในการที่ฝ่ายขายให้พี่ไป
เขาก็แนะนำดีครับ โดยรวมก็ดีซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์ครับ
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์